เคยเป็นพระแต่ต้องกลายมาเป็นเปรตปากเน่าเพราะอะไรมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ พระนารทะท่านนะคะได้ไปเจอเปรตแล้วอ้าปากทีเนี่ยคือมีกลิ่นปากเน่าเหม็นมากๆแล้วก็จะมีหนอนชอนไชตัวเนี่ยเท่านิ้วมือเต็มปากไปหมดเลยค่ะอ้าปากเมื่อไหร่หนอนก็จะตกลงมาจากปากด้วยวิบากกรรมที่ท่านนะคะเคยทำให้พระสงฆ์ที่รักกันเหมือนพี่น้องแตกแยกกันด้วยปรารถนาจะเป็นเจ้าอาวาสเองทำให้พระสองรูปนั้นนะคะแตกแยกกันไปนานถึงสิบปีแล้วก็ช่วงหลังมาท่านก็ได้มาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ดีกันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพระที่ยุยงให้แตกแยกเนี่ยพอละจากโลกไปนะคะก็ทำให้ไปเกิดในอเวจีมหานรกนะคะหลายชาติมากๆจนเศษกรรมนะคะก็คือกรรมเหลือน้อยแล้วได้มาเกิดเป็นเปรตที่มีปากเน่าและมีหนอนชอนไชเต็มไปหมดมีกลิ่นเน่าเหม็นมากๆนะคะนี่ด้วยอานิสงส์ที่ทำให้พระสงฆ์แตกแยกทุกคนรู้ไหมคะว่ากรรมเนี้ยทำให้เป็นกรรมหนักมากๆแล้วก็เป็นอนันตริยกรรมซึ่งโอ้โหปิดประตูสวรรค์ของเราได้เลยนะคะทำให้ชาตินั้นเราไม่มีโอกาสที่จะไปสวรรค์ได้เลยแล้วก็ทำให้ได้ไปตกนรกนะคะหลายชาติมากๆและเนี่ยทำให้ท่านต้องมาเป็นเปรตนะคะ